สวัสดีครับ พบกับ Vlog พี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประจำวัน พฤหัสบดีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ข้างนอกฝนตกอยู่เนาะ ก็พอดีสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ ไปกินโอโคโนมิยากินะครับ ที่ร้าน Kizahashi แล้วก็ได้อัดวิดีโอไว้ ก็เดี๋ยวไปดูกันก็แล้วกันเนาะว่าบรรยากาศในร้านแล้วก็เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดหลายอย่างมากขึ้นมากเลยนะครับ ว่าวันนั้นเนี่ย โคตรวุ่นวายเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับ
มากับดอยครับ วันนี้ไปไหนนะ ร้านชื่ออะไรวะ
ชื่อร้าน
คิซาชิ
เออ
คิซาชินะครับ เป็น เขาเรียกอะไรนะ โอโคโนมิยากิทำเองนะครับ หรือจะให้เขาทำให้ก็ได้ ก็ ซึ่งทำเองมันเกรียนกว่า
ใช่
เดี๋ยวไปที่ร้าน
ให้เขาทำให้มันอร่อยไป
ให้เขาทำให้มันอร่อยไป ใช่ เดี๋ยวไปที่ร้านเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงแล้วกัน เปลืองแบตนะฮะ ไม่มีเมมอื่นด้วย ไม่ได้เอามา
ใส่เมมยังมึง
ใส่แล้ว ไม่ใส่เมมมันไอ้นี่ไม่ได้เว้ย มันอัดไม่ได้ แม่งล็อกไว้
อืม
ต้องขอบคุณดอยจริงนะครับ ถ้าไม่มีดอยเนี่ยออกมาข้างนอกไม่ได้จริงๆ ขอบคุณน้ำมัน ขอบคุณน้ำมันรถด้วยนะฮะ ซึ่งไม่จ่าย <laughs>
ไม่เป็นไรให้มึงออกค่าโอโคโนะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เกิดอุบิเหตุเขานะครับ ร้านแม่งปิดบ่ายสอง ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะครับ
ไปหากอยที่เอ็มโพเรียมนะ
เอ็มโพเรียมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบ
เพื่อไปเปิดประชุมสามัญเร่งด่วน
สามวันเร่งด่วนว่าจะกินอะไรกันดี
ไม่สามัญแล้วมันเร่งด่วนแล้ว
อ่าใช่ครับ
เปิดประชุมวาระพิเศษ
ฮะ ก็ร้านปิดบ่ายสองนะครับ ไม่ได้หาข้อมูลกันมาก่อนว่า ร้านมันจะปิดบ่ายสอง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกินอะไรกันต่อ เดี๋ยวก็ ไปดูกันแล้วกัน ว่าจะกินอะไรกัน
อ้าว
เย้ ลูกพี่ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ถ่ายรูปครับ ถ่ายวิดีโอครับ
วิดีโอ
เออ วิดีโอครับ
หรอ
ครับ
ป่วย
ไม่ได้เจอนานนะฮะ เดี๋ยวเอารูปขึ้น YouTube ครับ
แล้วมึงจะเอาวิดีโอไว้ไหน
ครับ ขึ้น YouTube เหรอ
YouTube
ใช่ ขึ้น YouTube
YouTube เนี่ยนะ เป็น private channel อ่ะ
จะไม่ใช่อ่ะ เป็น เป็น channel ทั่วไปเป็น Public
เฮ้ย มึงถ่ายกูเดี๋ยวแม่งคนมาดูเป็นล้านวิวอ่ะ
สาธุจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมึงต้องเบลอหน้าแจ็คเว้ย
ต้องฆ่าตายฆ่าตาดำ
เออไม่ต้องเซอร์เซอร์ทิ้ง
ก็ตอนแรกก็จะกินโอโคโนมิยากินะครับ มาจบที่ มอสเบอร์เกอร์ครับ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวมีมื้อเย็นต่อ
เดี๋ยวไปดูหนังอะไรวะ สุดดูเรื่องอะไรเบรฟบอร์ดเลเกซี่ไม่รู้อ่ะเพราะอะไรวะ
ใช่ใช่
นี่ห้าโมง เนี่ยสามดีอ่ะแพงหายสองร้อยแปดสิบบาทสัตว์
เออเอาเถอะ
เวนเว้ยเกลียดดำ
เย้ครับ ตัวหายากนะครับ เย้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้ถ่ายวิดีโอครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วครับ มาแล้ว วันนี้อัญเชิญมาได้นะครับ สองตัวนี้
สองตัวไหน
สองตัวนี้นะฮะ ไอแนทนะครับกับไอกวงครับ ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่เดี๋ยวแนทก็ไปละ ไอโอเคครับ แค่นั้นแหละ มึงอะอยู่แถวนี้แหละแต่มึงไม่ได้มาไอ้เหี้ยนี่ก็หาตัวยากเกินไอ้กวงเนี่ย
กูพยายามแล้วนะ
จ้ะ
มึงอย่านัดมันธรรมดา
กูว่ามันเริ่มมาบ่อยแล้ว
เออมาก็มาสายเลยแม่งกากที่หายเลย เป็นหมออะไรเนี่ยมาสายเนี่ยเหี้ยมากเลย ผิดตลเอ้ยเหี้ยมากเลยผิดตลอดอะ
มึงอยากหักอีกสักสองคู่ไหม
ไม่เอาขอบคุณครับ
คอเนี่ย
เย้อยู่ใน TCDC ครับที่เอ็มโพเรียม นะครับ เย้ก่อยครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ ความคิดสร้างสรรค์นะครับเอาจริงๆก็ไม่เคยมาเหมือนกันหรือเคยมาแล้วแล้วลืมไปแล้วก็ไม่รู้ ใช่ไหม ตอนนี้เก้าอี้ เย่ เย่
มันคือกรรไกรครับ
มันคือกรรไกรครับ
เบื้องหลังกรรไกรที่คุณใช้มานานประมาณตั้งแต่เกิด
ครับ จริงครับตั้งแต่เกิดละกรรไกรเอาจริงๆนะ กันดั้ม กันดั้มฮะกันดั้ม
ประเทศเราโลกเราประดิษฐ์กันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะมัน
นั่นน่ะสิประเทศเราผลิตกันดั้มได้ด้วยเหรอวะมีทามากอตด้วยนะเว้ย
จิตวิญญาณยังเลย
มีทามากอตด้วย
เฮ้ยเชต้านี่มันของเล่นในตำนาน
ทามากอตใช่ไหม
นี่มันกันดั้ม
นี่มันกันดั้มนี่มันทามากอต
คือยกมาจากโอเดบะสินะ
ไม่ใช่แล้วถ้าจากโอดาบะนี่ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
วอล์กแมนนะเว้ย
ก่อยฝากถือเฮ้ยเจ็ดเจ็ดสุด
วอล์กแมนนะเว้ยวอล์กแมนนะเว้ยสมัยนู้นกันเลยทีเดียว ซูนีวอล์กแมน ว่าแต่ซูนีนี่แม่ใคร เอ๊ะเดี๋ยวนะ ซูนีนี่แม่ใคร
สุนีอาจารย์ครับ
ฮะ ซูนีนี่แม่ใคร
ไม่รู้แต่รู้ว่าสุนีเป็นอาจารย์นะครับ
ใช่เป็นอาจารย์ซูนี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  แม่ใครวะ คุณคุณ
สุนีรู้สึกรู้จักปีชา
ปีชาพ่อกูขอบคุณมาก ไม่รู้ครับตอนนี้ครับร้านเปิดแล้วแล้วเรากำลังจะไปกัน ไอ้ลุยอะช่างแม่งปล่อยมันไปเองนะครับไอ้ลุย ไอ้ลุยรู้เปล่าว่าให้ ว่าให้มันไปเอง
มันก็คงรู้แหละ
มันก็คงต้องรู้ตัวเนาะตอนนี้ห้าโมงแล้วครับกำลังจะไปกัน คนออกเดินทางครับเดี๋ยว มีแนทมีแนทกลับบ้านแนทไม่ได้ไปด้วยนะครับ น่าเศร้านะฮะ เอาเถอะครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านฮะปิ้วถ่ายรูปก่อน
จอมหันหน้ามาหน่อยเด้หันมายิ้มเด้
หันห้อง หันห้องจะหันไงครับ
<laughs> ซูมไงวะ
ออกไหนวะซอยยี่สิบสี่
ซูมไงวะ
ซูมก็หักข้างหน้าหักหมุนเลนข้างหน้า
อ๋อหักตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นกระจกเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
หมุนหมุนเอาหมุนเลนเอา
อ๋อเดี๋ยวนะเรา
ซูมได้ไหม
เออ
สุขุมวิทต้องไปวนกับรถไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เออ
เอออ๋อ
เชี่ยตอนนี้ดอยกำลังขับรถอยู่นะครับ
เชี่ยเชี่ยตอนนี้
<laughs> ทำไมกูเฮียติดคำไอสัตว์ติดคำหยาบตลอดเลยกู
เออคำหยาบแจ็คแจ็คลองพูดภาษาดอกไม้ดิเอาภาษาดอกไม้ภาษาดอกไม้
แจ็คไม่ไหว
อ้าวห้านาที
อะไร
อ่ะแจ็คครับ แจ็คครับทำไมแจ็คเป็นคนอย่างนี้ครับ
เออคุณตอนนี้คุณณัฐพงศ์กำลังขับรถอยู่นะครับโตโยต้าอัลติสครับ
อ๋อเป็นออฟฟิศนะครับ
ครับผมส่วนส่วนเจ้าเขาเขาเฟือกครับเออเกิดอุบัติเหตุนะครับน่าสงสารมาก
ผมรู้สึกว่ามันมีคำคุณศัพท์อะไรเงี้ยหายไป
รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ
จากประโยคของพวกคุณ
หลังจากรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ
ผมรู้สึก
อืม
หน้าแปลกหน้าโอ้โหปิงปอง
ไอ้เฮียนี่ เอาอีกแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่อะไรล่ะ
ยังไม่ครบห้านาที
ยังไม่ครบ
ไป
เลย
ห้านาทีเลยแต่
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
โอ้ยกู
ยังไม่ครบห้านาทีเลยครับคุณแจ็คครับ
ไม่กลับรถตรงไหนได้มั้ง
โอ้ยทำไม่ได้ก็อย่าฝืนธรรมชาติเถอะ
อืม
ข้างหน้ากลับได้ป่าวะ
ขนาด
แต่คืออย่างเงี้ยมันมันเป็นอาการที่แบบอยู่กับเพื่อนกันแล้วออกมาเท่านั้นนะแบบไปพูดกันตอนนั้นตอนหน้าผู้ใหญ่ก็ไม่ออกนะ
จริง
อ่าจริงฮะ
ขี้กวง
อย่างนี้ลองนึกว่าจ๊อบเป็นพ่อมึงดิ
เป็นกองลึก
อืม
กลับรถข้างหน้าได้เปล่าก่อย
เออยังไม่ได้มั้ง
มันอยู่ตรงไหนวะ
กลัว
ต้องไปก่อน
กูมากี่ทางก็จำไม่เคยได้
กลัวไม่ได้ กลัวไม่ได้เชื่อไหมกลัวไม่ได้มีทางลัดอะพอทางลัดออกซ้ายเลย
อะไรอ่ะ
ออกซ้ายเลยอย่าไปกลัว
ตูม
ออกซ้ายเลย
ไม่กูไม่อยากใส่คอล่าไอ้คน
เลี้ยวเข้านู้นเลย เลี้ยวเข้านู้นน่ะ
กูยังต้องทำงาน
ว่ะ
นั่นไงป้ายทางลัดอะเห็นใช่ไหม
ถ้ากูเจ็บไปเนี่ยเพื่อนร้องไห้ทั้งวอร์ดนะ
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ขับรถแถวนี้ไม่ต้องใช้
เว้ยจริง
เออ
ทางลัดเยอะ
เพราะต้องอยู่เวรถี่ขึ้น
เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเออ
มีทางลัดไว้แต่คือ
คนทำงานมันน้อยลง
นั่นไงพระรามสี่
เนี่ยเส้นทางเราเขียนอยู่พระรามสี่
พระรามสี่พระรามสี่
ได้ได้ได้ไปพระรามสี่ก็ได้
ไปเลยไป
ได้ได้พระรามสี่ไปได้ไปได้ไปได้
หลงก็มีรถไม่กลัวละ
คือมันทะลุไปสุขุมวิทยี่สิบหกได้วะ
ได้
น้ำมันก็ไม่ใช่น้ำมันกู
ก็ออกพระรามสี่
ไปออกพระรามสี่แล้ววนเข้า
พระรามสี่ไงแล้ววนเข้าข้างนู้น
ข้างหลัง
อ๋อ
นี่ใครตามสมทบเนี่ยชีนะกับลุยเหรอ
ชินะกับเลยกำลังตามมานะครับ
ถูกต้องนะครับ
ไอ้เหี้ยโบ้ตอนนี้กลับมายัง
ยัง
อ่าโบ
นานเป็นปีไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ไอ้ ไอ้โบมันมันบอกมันจะกลับมางานเลี้ยงได้ไม่ใช่หรอ
เออมันบอกมันจะกลับมานี่
เฮ้ย
เออ
อืม
จริงดิ
จริง
บอกใน Facebook
เฮ้ย
มันบอกใน Facebook จริง
มันบอกใน Facebook
กลับมาทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เอาฮาเหรอเดี๋ยวดิ
เสาร์หน้าเนี่ยนะ
ไม่ใช่เอาฮาเหรอวะเดี๋ยวดิ
ถ้าเอามาหานี่กูโดดที
ไม่มันปิดเทอมหน้าร้อน
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวดิ
ว่า
ไอ้เหี้ยโบ้ไปต่ออะไรวะ
มันมหาลัยปีปิดเทอมหน้าร้อนด้วยเหรอวะเดี๋ยวดิ
มีเดี๋ยววะ
เอาที
กูไม่เจอหน้าไอ้เหี้ยโบ้ไอ้เหี้ยกีนมา
เอ๊ะ
ไม่ไม่โบโบไม่เรียนเอกปะ
ชาติเพจ
เรียนโทเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนใครบอกกูว่าเรียนโท
ไปทำอะไรวะ ไอ้ที่มันก็เรียนโทยังยังยังไม่ปิดเทอมเลย
ไม่มันเรียนโทญี่ปุ่นเรียนโทถูกแล้ว
เออ
ไม่ปกติถ้าไป ที ไอ ที ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไปโทเอกเว้ย
มันแต่นี่มันอะไรของมันเองไม่ออกมันจัดการเองไม่ได้
เออสักอย่าง
กูเป็นอะไรสัก
มันไป
คือ
อย่างละ
มันไปต่อสาขาอะไร
เอาคือมัน ไม่ได้เป็นทุนเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่มันไปต่อเองผมว่าไปต่อเอง
เออต่อเอง
โบ้มันต่อสาขาอะไรวะ
จ่ายจ่ายตังค์เองเหรอ
เออจ่ายตังค์เอง
เอไอ เอ ไอ
ไอ้
เอาเอาคำเต็มกูไม่
รวย
เอ ไอ ไง เอไอหุ่นยนต์เอ้ยหุ่นยนต์หรือ
สรวย
เอ ไอ วะ
รวย Machine Learning ก็เหมือนกันอะ
อ๋อโอเค
อ๋อ เอ ไอ ที่แบบสร้างบอทให้กูตีในดอทใช่ปะ
เอไออ่ะเออ
เฮ้ย ใช่
คือมาพัฒนาบอท .a ให้กู เฮ้ยขอบใจมากซึ้ง
ทำไมรถติดงี้วะ
ข้างหน้า
แท็กซี่ไม่จอด
แท็กซี่แม่งจอด
กูอุตส่าห์ถ่ายจะให้ไปถึงร้านนะ
มันจ่านะครับ อยู่ในร้านแล้ว เฮ้มาครบแล้วครับ ลุยไม่ว่าง เฮ้
มันคนเบอร์เลย
กินนะครับเฮ้
จะเรียกว่ามาครบได้ยังไงครับ
น่าจะดีนะลุยไม่ว่าง มาไม่ครบนะขาดลุยเลย
กูไม่สามารถ
ลุยบอกให้กินไปก่อนเลย เออ
ต่อมน้ำลายใต้ใต้ลิ้นได้แล้วอ่ะ
ไม่มา งานเสร็จไม่ทัน
บางทีมันก็ปิดน้ำลายออกมาพุ่งออกมาเลยอ่ะ
โคตรเชี่ยครับลุย
ขนาดนั้นเลยวะ
มันจ่านะครับมันจ่าไข่ปลา
มึง น้ำลายแกพุ่งมาได้เลยวะ
พุ่งได้แบบ พอน้องไม่ได้อยู่ก็พุ่งปืดออกมาเลย
พุ่งได้
จริงเหรอ
มันจ่าไข่ปลานะครับพุ่งไกลถึงถึงสถิติโลกพุ่งได้กี่เมตรวะ
พุ่งไปไกลด้วยเป็นเมตรอ่ะ
เป็นเมตรอะ
ทำได้ไง
คนจากข้างยังไงครับ
ทำยังไงอ่ะ
มันไม่รู้อ่ะ
อยากรู้
ไม่รู้อะไร
ไม่สามารถสั่งให้มันพุ่งไป
คุยกันเครียดมากนะฮะโต๊ะนั้นคุยเรื่องที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เรื่องหมอฮะคุยที่อะไรกันคุยที่อะไรกันเครียด
ถ้ากูยกลิฟต์
หมอสองคนเนี่ยจะบ้าตายอยู่แล้วเล่าแต่เรื่องไข้กัน
มันต้องผ่านกระบวนการอะไรมาก่อน
บอกไงย้ายมาบอกไงย้ายมา
เกิดเป็นปกติ
ไม่รู้แต่
อะไรก็คุยไม่เปื่อยนะครับ หมอนจ๋าครับ
กำลังจะทฤษฎีดอยพ่นพิษฮะ
ก่อยดอยครับ
ดอยพ่นพิษ
ครับ
ถ้าวันธรรมดาก็คือน่าจะเป็น
เย้ ได้กินแล้วได้กินแล้วดีใจแค่นั้นแหละ
เป็นไงบ้างครับกับเหตุการณ์ในวันที่ไปกินเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ งั้นไว้พบกันใหม่วันพฤหัสหน้านะครับกับเวรผมไอ้จ๊อบแล้วก็ วันจันทร์นะครับ เวรของไอเมนนะฮะ จากวิดีโอจากญี่ปุ่น ก็ ไว้เจอกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ